ผ่านพ้นไปแล้วอย่างงดงามสำหรับงานแถลงข่าวกิจกรรม ลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์ศึกฟุตบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ที่จัดขึ้นณสำนักงานหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ถนนวิภาวดีรังสิต โดยมีคุณประพิณ รุจิระวงศ์กรรมการบริษัทศรีพยาการพิมพ์จำกัด ในนามหนังสือพิมพ์เดลินิวส์และเหล่าพันธมิตรทั้ง 8 บริษัท รวมทั้งยังมีศิลปินและนักแสดงชื่อดังที่พร้อมใจกันมาร่วมงานอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ
ถามถึงเรื่องงานวันนี้เลยค่ะวันนี้
ค่ะ
ลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์ค่ะเป็นยังไง
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นงานแถลงข่าวนะคะกิจกรรมแคมเปญชิงโชคนะคะซึ่งจัดโดย เดลินิวส์ ค่ะชื่อแคมเปญว่าลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์ฟุตบอลโลก 2022 กับ เดลินิวส์ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะมีของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทค่ะแล้วก็สามารถชิงโชคนะคะได้ทั้งคูปองหนังสือพิมพ์แล้วก็สามารถกดรหัสมือถือแล้วก็ทายผลเข้ามาได้เลยค่ะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะสามารถมาร่วมสนุกกับ เดลินิวส์ ได้ติดตามได้นะคะข้อมูลทางหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ แล้วก็เว็บไซต์ เดลินิวส์ ออนไลน์แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของเราค่ะ
เห็นว่าวันนี้มีพันธมิตรเยอะแยะเลยแล้วก็มีศิลปินมาร่วมทำเยอะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็ความสำเร็จครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีพันธมิตรนะคะผู้สนับสนุนของเรานะคะทั้ง 8 เจ้านะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะคะที่มาร่วมกับ เดลินิวส์ ในครั้งนี้ค่ะ
แสดงว่าเหมือนเราจะ มีหลายๆอย่างกิจกรรมในเรื่องนี้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีนะคะโปรแคมเปญนะคะจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะจะมีการตีพิมพ์นะคะคูปองในหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ นะคะให้ทุกท่านนะคะได้ตัดคูปองเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็ในช่วงฟุตบอลโลกที่จะมีขึ้นนะคะฟุตบอลโลกครั้งนี้นะคะจะมีกาตาร์เป็นประเทศเจ้าภาพนะคะจะเตะนะคะในวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะถึง 18 ธันวาคมนี้ค่ะก็สามารถร่วมแคมเปญได้ตลอดช่วงของการแข่งขันฟุตบอลโลกค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ถามถึงศิลปินบ้างค่ะมีโอกาสมาร่วมงานน้องไฮเป็นไงบ้างคะวันนี้ร่วมกิจกรรมร้องเพลงด้วย
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะตัวไฮเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะวันนี้มาเป็นตัวแทนของบริษัท GMM Grammy ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยนะคะ
ขอเสียงดังหน่อย
ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงด้วยนะคะวันนี้แล้วก็ปกติเนี่ยเป็นคนชอบดูบอลอยู่แล้วค่ะ ปกติเนี่ยต้องบอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าบอลโลกครั้งนี้ขออนุญาตเชียร์บราซิลค่ะ
อ๋อมีหนึ่งคนแล้วเชียร์บราซิลแสดงว่าก็ลุ้นก็เดี๋ยวสามารถดูได้ทางเดนิวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็สามารถติดตามได้นะคะทาง เดลินิวส์ ค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะขอตัวแทนเบอร์รี่เบอร์รี่เลยลูกเป็นไงบ้างคะวันนี้มาโชว์ตั้งสองเพลงแน่ความรู้สึกเลย
ก็วันนี้พวกเรา Berry Berry ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณโอกาสจากทาง เดลินิวส์ มากๆเลยนะคะ ก็พวกเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันเชียร์ไปกับ เดลินิวส์ เยอะๆเลยนะคะ
แสดงว่าเห็นเป็นแฟนคลับดูข่าวเราตลอดเลยเนาะเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วค่ะผ่าน เดลินิวส์ เนี่ยแหละค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะอย่าลืมเชียร์ทุกนัดไปด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมเชียร์นะคะ
ได้เลยค่ะขออนุญาต move ไปทางตะวันเลยค่ะ ตะวันเลยครับเป็นไงครับวันนี้มาร่วมสนุกด้วยมาพูดคุยมาดูงานของเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานของเดลินิวส์วันนี้มากๆครับ ตัวตอนมาจากช่อง 8 แล้วก็จากทาง RS นะครับ ก็เป็นตัวแทนที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า happy มากๆ แล้วก็ผมก็เชียร์บอลอยู่แล้วเหมือนกันครับ ทางไฮอาจจะเชียร์ลิเวอร์พูลผมเป็นแมนยูอยู่แล้วครับ ก็ปีนี้ผมขอเชียร์โปรตุเกสแล้วกันครับ มีโรนัลโดอยู่ครับผม
อ่าแสดงว่าเราก็มีทีมในดวงใจแล้วถูกไหมคะ
มีครับผมก็คือโปรตุเกสในดวงใจเลยครับทั้งใจเลยตอนนี้ครับ
เหมือนตะวันเองก็ดูข่าวบอลต่างๆอะไรของเดลินิวเราตลอดอยู่แล้ว
ตลอดทางเดลินิวส์อยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับคือคุณพ่อเป็นคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วแล้วก็เดลินิวส์นี่แหละครับโตมาแบบนี้เลยครับสีชมพูตลอดเวลาครับ
ได้ค่ะงั้นให้ตะวันชวนนิดนึงค่ะว่าแฟนๆควรที่จะแบบดูมอนิเตอร์ตลอดเลย
ขอบคุณครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับแฟนๆทางเดลินิวส์นะครับติดตามฟุตบอลโลกนะครับทางเดลินิวส์ก็ส่งฉลากมาครับว่าทีมไหนจะเป็นฟุตบอลโลกครับลุ้นรางวัลกับเดลินิวส์กันครับ
ได้เลยค่ะขออนุญาตเป็นพี่ท็อปค่ะวันนี้โอ้โหพระเอกสุดหล่อเรามาเลยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานด้วยพี่ท็อปค่ะ
ครับเดี๋ยวผมรวบ ครับจริงๆก็วันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะ ได้รับรางวัลแล้วฮะเพราะว่ามีลุ้นทุกแมตช์เลยนะครับแล้วก็โหของรางวัลมากมายกว่า10 ล้านนะครับอยากได้ทองมากเห็นทองเมื่อกี้นะฮะก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณเดลินิวส์มากๆเลยนะครับที่จัดแคมเปญดีๆแบบนี้นะฮะให้ประชาชนชาวไทยนะครับได้ทั้งลุ้นฟุตบอลด้วยแล้วก็ลุ้นโชคไปด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเราห่างหายจากแคมเปญสนุกๆแล้วก็ฟุตบอลโลกมานานแล้วนะครับผมว่าฟุตบอลโลกก็น่าจะเป็นหนึ่งกิจกรรมใหญ่ของโลกที่ทำให้ทุกๆคนได้เหมือน กระปรี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอบคุณทางเดลินิวส์มากๆนะครับผม
ได้เลยค่ะอย่างพี่ท็อปเองมีทีมในดวงใจไหมคะพอเวลาดู
ครับ ผมเชียร์แมนยูเหมือนกันครับ
อันนั้น
นี่ผมมีพรรคพวกแล้วนะฮะ
กัน
อยู่ด้วยกันได้ครับ
ใช่ครับแต่ว่าปีนี้ถ้าเป็นฟุตบอลโลกเนี่ยน่าจะเชียร์อาร์เจนตินาครับเพราะอยากเห็นเมสซี่ได้แชมป์ครับผม
ได้ค่ะยังไงก็ต้องดูอันนี้อยากได้โรนัลโดได้แชมป์ยังไงก็ต้องดูกันเนาะว่าบอลโลกจะสนุกยังไงเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ได้เลยค่ะคอยตัวแทนเบอร์รี่เหมือนกันเลยมีเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
ก็ขอโทษนะคะ
พี่ช่วยถือไหม
<laughs> ได้ค่ะ
พี่ช่วยถือดีกว่าครับ
ได้ค่ะก็ เราเป็นฝั่งเอเชียละกันนะคะก็เชียร์ทางเกาหลีใต้ค่ะใช่จิจี้เชียร์ไหน
เชียร์ญี่ปุ่นค่ะ
เชียร์ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ค่ะทีมฝั่งเอเชียค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเชียร์กันทุกคนลุ้นกันทุกแมตช์อยู่แล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะก็ฝากเดลินิวส์ด้วยนะคะทุกคน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงให้คุณปาฝากอีกทีค่ะสามารถร่วมลุ้นหรือติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับผม
ค่ะแคมเปญลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์เดลินิวส์2020 โทษเอาใหม่ แคมเปญลุ้นทุกนัดมันทุกแมตช์ฟุตบอลโลก 2022 กับ เดลินิวส์ นะคะ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้นะคะ ทางหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ แล้วก็สื่อออนไลน์ของ เดลินิวส์ ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ค่ะคุณฝากฝากสุดท้ายปิดท้ายเลยค่ะ ฝากเชียร์ดูทุกอย่างแมตช์จากเดลินิวส์ได้เลยค่ะ
ช่วยกันเชียร์เข้ามาเยอะๆได้
ค่ะก็ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ไม่เฉพาะแฟนคลับเดลินิวส์นะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ก็มีส่วนร่วมได้เชียร์ทุกแมตช์นะคะกับเดลินิวส์แล้วก็ลุ้นแชมป์โลกด้วยลุ้นไม่ใช่แชมป์โลกแชมป์โลกปะแชมป์โลก
แชมป์โลก
ลุ้นแชมป์โลกค่ะ
ได้ค่ะงั้นมาร่วมลุ้นด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
กับเดลินิวส์ ค่ะ